นี่ทุกคน
เชื่อแล้วหมด
คนมันนะโอ้
โอ้ยมันทีมลงหันเนาะ
โอ้ทีมลงในโบนะ ตัวไปเนี่ยระวังเด้อ
เอ้า
ระวังเหยียบตัวนี้เด้
รู้แล้ว
เอาโพดมินพระอยากได้มาเอาเด้อทุกคนนี่ นี่ เราจะเก็บไว้นะ
สบายดีทุกคน สบายดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ หนาวลุกมาพิงไฟนะ โอ้ยเดี๋ยวมันคัก นอนในเต็นท์ก็ยังเหงา
กระดาษเมื่อคืนเนาะ
ทำยีโคตรเมื่อคืนนี้โคตรแท้แห้งหนาว เพื่อนในพาลาโมก็จักพี่นอนทางใดนะเมื่อนี้ ท่านมาอยู่ โอ้ย
แค่จะทำไปจักกว่านั้น
คิดว่าจะไปหาลาดเสาคือสิบ่คือนะ ไปบ่ได้ มีแต่สิท่ายามมองแหละสิพยายามเบิ่งเบ็ดที่ใส่ไว้แต่ว่านี่ไปแหละ เบ็ดที่มันเขาใส่ไว้แล้วมันถือปลาดุกเขาก็ไปใส่แทนเขาเจ้านะ โอ้
ดีที่เราก็ใส่เขาก็เมื่อ
หนาวๆนี่มีแต่พิงไฟเท่านั้นแหละ
เบิ่งตุ่มกุ้งทุกคน มันจะถือหรือเปล่า นี่นะ นี่นี่ นี่ โอ้ ถืออยู่เด้ ทุกคน นี่นะ โอ้ถือแตะลูกปลาดุกนะ นี่โอ้ มันเป็นลูกปลาดุกปลานะ แต่บ้ายัง ถืออยู่ นี่ นี่ <coughs> ไปพยายามเบ็ดสองหลังนะเบ็ดกับบัวลายดอก ที่ถือเลยจะได้ จะหลุดเหมือนกัน
เดี๋ยวมาเบิ่งลังนี่ทุกคน นี่เรียบร้อยนะทุกคน นี่ ถึกนะ ปรากฏนะทุกคน นี่ เฮ้อถึกเสย อะไรล่ะสิรุดแล้ว ไม่เคยนี่ก็ถึกปลาดุกนะ นี่ คือมันเย็นนะอากาศมันเย็นมันตายเลย นี่ โอ้ <coughs> เนี่ยไว้อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวไปอีกลังนึง เมื่อคืนนี่ก็ถือปลาดุกนะลังนี่ แต่บ่แม่นเฮาใส่นะคนอื่นใส่ไว้แล้วเขาก็จะเอาเมื่อ บัดนี้ เฮามาใส่ต่อนะ อ่ะพยายามอีกหลังหนึ่งนะทุกคน ใส่อยู่สองหลัง เบิ่งหลังหนึ่ง หลังนี่ใส่อยู่ทำนะ แน่ เว้นขั้นเบ็ดทุกคน ดึงไปนะ โอ้เดี๋ยวดิเดี๋ยวจะลงไปลึกเอานะทุกคน คันบักยาวๆนะดึงไปเลย นี่นะ ถือบ่เด้ คือแบบบ่ดึงบ่หยังนะ โอ้ยามบ่ถือนะทุกคนคันถือดีแล้วป่ะนี่ โอ้ถือนะฮันดิ นี่ ปลาดุก สองหลังสองตัวนะทุกคน มันเย็นอากาศเย็นนะ แน่หลุดพอดี เอาไว้คือเก่า หันมาไว้ใช่นะหลุดพอดีนะทุกคน โอ้ นี่ตัวใหญ่มัน จะมีแนวดึงนะ นี่ ตัวใหญ่นะทุกคน เอาสองแต้มนะสองหลังสองแต้มเลยมีแต่ท่าเบิ่งมองนะเพราะว่ามองเฮาบ่หาลงนะน้ำแต่ว่างนี่ มันเลิก ทานผ่านลำโหกแหละ
ร่างเก่าเนาะ
สองหลังสองแต้มเลย ถือเด้อ
ป้านี่ร้ายหน่อย
อือ นี่บอลถือเมื่อคืนนี่ถือปลาดุกนี่ถืออีกเลยนี่ ปรากฏ ส่วนตัวนี้กับปลาดุกนี่ นี่ เฮ้
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ
โอ้ นี่
บ่แม่นเด็กเนาะ
อืม
ฮัก อุ๊ยแม่นแล้วดังเบ็ดคอยเลยใส่
เออกระเบ็ดเจ้าใส่แต่หึงแล้วนี่
ที่แม่นเขาเอาเหงื่อไปใส่
เออมีแต่เอาเหยื่อไปใส่ เมื่อคืนนี่ก็ซ้ำนี่เนาะ
อืม
อันนี้หันตึกอยู่ทำเดี๋ยวเขาแม่นใส่จักสี่ห้าหลังจักว่าถือลายอยู่จักเนาะ นี่แหละคันใส่หน่อยถือคันใส่หลายๆเขายังบ่ถือ โอ้ เอา ถือบ่กุ้ง
ได้บ่สิบโต
สิบโตบ่เอาบ่ได้ปั่นอยู่เด้นะ โอ้โห ถึกเฉยเนาะ ใจนะ โอ้ย
บ่ได้
ถึกแมงตับเต่าเฉย ถึกเฉย
ควรจะใส่ได้ซะ
ถึกป่านะ
บ่นะกุ้ง
บ่ถึกกุ้ง มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดนะวนเวียนแถวอันนั้นแหละ วนเวียนแถวบอนนี่แหละ แถวหน้าเพิ่นนึงเขา
เมื่อยหลับแล้วนอนหลับ
ลัดก็เมื่อยลัดทุนลัด
หลับ
เฮ็ดจะได้ลัดมันก็บ่มาเฮ้ยสิไปหยังวะ ลอย ถ้า รุ่นน้ำพนาเพิ่นพุ่นแหละ ส่วนเฮาก็บ่ต้องลุ้นอิหยังดอก
ได้สองแต้ม
สองแต้มแล้วเด้ส่วนเฮาก็ เอ้า คน เดี๋ยวสิขัวขี้ปลานะจะน้อยแหละ ลองเบิ่ง หัวหน้าเพิ่นอยากลองชิมเบิ่งว่าซั่น คันผู้เฒ่าเขาเจ้ามักคันเขาเจ้าบ่ได้ขัวนะกินแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้มัน อันนี้มันยังบ่ เป็นเขากินเขาด้นเติบแล้วก็จะได้กิน
เป็นแล้ว เป็นแล้วนี่
ตัวใส่หวานนี่
อืม พอนะสิได้ อืมมันมีหนามมันครับ อืม พอนะ ครบลำเลย ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆกับว่า เวลาบ่มีแนวกินแนวยาก็พอได้ปั่นพอได้จำอยู่ได้นะ ถ้าแซ่บก็บ่แซ่บดอก อืม คักนี่ บ่หาสิถือที่ไว้นี่ ปลาเฮาก็ปิ้งเอานะทุกคน เหลือแต่มองบ่ทันยามนะ เจ้าของอันนั้นใส่มองบ่ทันมาอยู่จะว่านอนลงแจ้ง อาจสิยามก่อนยามเพิ่นเว้าให้นะเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนกลางนะ เพิ่นเป็นผู้ใส่
ลำน้อยจังซั่นเนาะ
เดี๋ยวสิว่าว่าบ่ได้ใส่ที่มายามนี่ขี้ปลานะ
ส่วนตอนนั้นก็แกงปลาแต่ว่าเนี่ยท่านเบิดอยู่ทุกคน ปิ้งปลาก็สุกเลยได้นี่ ถ้าแต่หัวหน้าเพิ่นบ่ทันมานะ ในผ่านลาหมูเฮาหั่นแหละ จะว่านอนลงแจ้งจากแปดโมงบ่ทันมาปานนี้ เอา ถ้าว่าสิลงก่อนก็บ่หาลงแล้วเพิ่นใส่นะ <laughs> ยันบ่หายติ ถ้าเพิ่นมาพุ่นแหละโอ้หัวหน้าเพิ่นก็มาแล้วนั่นได้เว้ย โอ้เป็นพวงอีกแล้ว
โอ้
แต่ตุเป็นตาเฮ้ย
อันตัวบ่เป็นตาเป็นพวงขนาด
มาแต่นั่นเลยเจ้า
เอ้ย
ไอ้หนูโต
เอาหลังเนาะ
สาวหลังได้จักแต้ม
ใส่แต่ของเก่านะ
โอ้ มีแต่บัก
มันอยากปีกินแล้วแหละ
มันจะกินได้ของกินนี่
บ่
เรียบร้อยนะของกิน
แน่นอนแน่นอน จะได้มินบ่ได้บ่เว้ย
เอาก็พอมาขึ้นนี่นี่มันบอกไม่ใช่เรื่องมันออก้นี่คำ
โอ พออีกแล้ว
ฮะฮะฮะ
อื
จักหนูจักหมียันตะมิงนะ
ม สอง สี่หกแปดสิบสิบเอ็ดโตเนาะ
ใส่
สองสี่หกแปดเก้าเนาะเก้าโต ในเก้าแต้มกับเสาหลังเอา เดี๋ยวสิเช็คเบิ่งกับเฮามันสิครบบ่มันบ่ได้เช็คเครื่องเลยแต่แต่ผุนมา
จากหลังกลับ
สิบสามหลัง
เออเหลือ
เหลือแล้วของตัวมาใส่ของตัว <laughs> ของตัวเนี่ยก็เจ้าสิบหลังได้หัวหน้าเพิ่นซื้อให้ฮะ
สิบลังคงคอยมาเพิ่มใส่อีกทีเก็บเอาเนี่ย
เออก็สิบเอ็ดเอ้า เป็นสี่เอ้า
เก้าป้ายนะโค
ให้เพิ่มขึ้นหรือมันเนาะ
โคผม
เอ้าทั้งเบิดสี่หลัง
มันสี่ขึ้น
ทำไมมาเป็นนอนใส่แต่แต่มือ
ใส่ข้องเก่าเขาเลยนี่มองเขาเฮ็ดใหม่เห็นบ่หัวมันเขาเอามาเป็นรถ
แรกโอ้ย
เออเป็นหากคุณ
โอ้
ข้องเก่าเขานี่ที่ว่ามันบ่ถือก็คือ
อ๋อ
นี่มันก็เดึกมันออก ถือในหมองน้ำค่ำนั่นแหละสิตัว
คัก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  เฮ้ ของลังแล้วเนี่ย
กันใส่บ่ใส่เบิ่งใส่พุ่น เบิดแล้วก็เบิ่งหมู่
เบิดแล้วบ่ เบิดคักแล้วบ่
ก็บ่เบิดดอกมันก็
เจ้าอย่าคิดว่าโนมันสิเบิด ตัวนี้ตายตัวนี้บ่มีตัวอาใหม่มาแทนอีก พอได้แต่ได้ยินแต่มันคันหั่นแหละ วาสนาโตซำนี้แหละ วาสนาเขาได้กินได้ก้อยได้ลาบ วาสนาเจ้าพอได้แต่เบิ่งบ่มันเคลียร์หั่นแหละ
อืม
เอ้ย
เก่ามันบ่เป็น
มันได้นี่แหละ
เออ
คันนี้เห็นเมื่อแต่ว่านี่ก็ดีแล้ว
โอ้ยบ่มันสิได้หนาว
เอ้ย
ได้หนาวแต่เทื่อเดียวแหละ
เอา ถ้าเบิ่งอันนั้น มองเฮาอีกนะ
อืม
จะได้หัวหน้าเจ้าของเพิ่นมาแล้วเด้นี่ผู้ใส่หั่นนะ
เอาอันนั้นเอามันมุกใส่ได้แดดอยู่ได้แดดก็พ้นอยู่
โอ้ได้กระพวนนอนแน่นอนเนาะ
อืม มันบ่มีหนูซื่อๆ
ได้ครับ <coughs> อันนี้มันเพิ่นใส่นี่
มุกเอา
เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่นะเพิ่นมุกเอา
ยามมันเจ็บท้องนะ
อย่าไปโนอย่ามันอยากเปลี่ยนรสชาติหั้นนะ มันกินแต่ดิบๆหลายให้มันกินสุกแน่ โอ้น่าเพิ่นนี่
นึกออกเลยค่ะ
ความคิดดีเว้ย
เออคำบ่ถือหั่นแหละก็บอกแล้ว
อืม เออ
อย่าเฮ็ด เนี่ยก็ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดตัว
เออก็นี่เอาไปแล้ว
แต่ไปขายสารวัตรนี่ได้หลายแสนหนึ่งสองตัว
อ้อ
โอ้
ที่ตัวนี้ยังหมื่น
แม่นคือว่าเรา
นี่
ตัวห้าสิบพันแล้วเด้ครับ
อืม
นี่เนาะ
อืม
สี่โตนี่ก็สี่สิบเด้
สี่ตัวก็ สองแสนแล้วเด้ตัวห้าสิบพัน
โตห้าสิบนี่ปะโธ่
เฮ้หมด
เอาเว้ยส่งสารวัตรบ่เว้ย
นี่สิ จำนี้สี่สิบห้าจำนี้
ส่งสารวัตรบ่
มันสารวัตรมันต้องโทรเอากลับมาอีกมารถพ่วงหนึง ใส่ประมาณช่องมือระยะ
เฮ้คันเขาอยากได้บ่ค่อยใส่สิฝากไปให้ดอกนี่ไผอยากได้
เออใส่เลยหมด
อืม
อืม
สิฝากไปให้ดอก
ไปจะด้วยจะด้วย
จะด้วยจะด้วยเอ้าจะด้วย
โอ้ถึกเนาะ
ห้อยสองหลังสองโต
โอ้โอ้ขี่วัน
หมกปลา เว้าหมกขี้เว้าปะตะขี้เดียดมานี่
เว้าเนี่ยมันอันนั้นนะ
นะแกะนะตัวนี้เว้ยแข็งขนาด
กบ
ได้ได้ ได้ได้เว้ย
ใช้งานอยู่
โอ้ บ่ได้ใส่หยังนะ
โอ้
อันใส่ให้คักเอาไหมหันไหมหันหนูหันเว้นบ่ เอาแม่ โอ้บักนี่เปลืองข้าวสุกซื่อๆอาหารเช้าเฮานะทุกคน
ปั่นเนาะ ปั่นเสาปั่นเสา
ปิ้งปลาครับตอนนี้ ขัวขี้ปลาตอนนั้น แกงเห็ดบดหัวหน้าเพิ่นแต่เมื่อคืนนี่หั่นแหละแกงใหม่
อืม
อืม เอา
มามามานี่
มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกันนะ
กินปลาใต้พี่น้อง
เอาไว้พี่ที่ป่า
<coughs> ไว้นี้แล้วนะ
เออห้องอะไรยังห้องแนวกิน
เอ้ยดึงเอาจากอันเลย
นี่
<coughs> อืม
สองลังสองแต้มนะมื้อเช้านี่โอ้แน่นอนเลย
ผมก็เนาะ
กันใส่สิบลังสิบสิบโตบ่เว้ย
อืม
แต้มบ่ถือกันใส่หลายก็ได้
ต้องไปใช้ ใช้เป็นปลาน้อย
อ๋อทันมันจะไปสู้กล่องหลาย
อืม
อืม
มันนอนแห้งมันขึ้น <coughs> บ่ายโมงบ่ายสองนอนมันขึ้น <coughs> ไปจึงอยู่ทำก็อืม
โอ้
ไปจึงอยู่นะ
จึงอิหยังน่ะ
นี่หมูเนี่ยตัวหมูก็มันหมิ่นนะตัวเดียว
อืม
<coughs> อ่าอ่าอ่าอยู่ เขาทาจริงเพื่อน
เพราะว่านั้นหมอนั่นไปนอนนุ่มหำอยู่ไสเด้
เนาะ
นุ่มปานนี้
เคยทำร้ายเยอะ
อ้อ
เอาพริกมาครบกัน
หืม
พริก
อืม มาแล้วพริกเว้ย
สีปากโอ้เหี่ยวไปจับ
เละตัวดิ
อืม
มาลองดู
อืมแซ่บเลย
ออกที่มันคมเนาะ
อืมมันท่านเป็น
บ่มักครับ
มันเป็นครับ
บ่ยอมลงเนาะ
อืม
นั่งถ่าเจ้าของมองเนาะ
กู
ธรรมดาเนี่ยส่วน
อืม
ลงจะได้ หาจิเกย ผู้ชายผู้หนึ่งผู้เบิ่งผู้หนึ่ง
อืม
แต่นั่นเขาก็ยามมาของกันและเบ็ดกบ
อืม
ผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งยาม
อืม เฮ็ดอืม
ยันก็ห้าอย่างนี้ยามก่อน
มาสายเดียวกัน <coughs> ลงไปย้ำแน่ จริงเรียบร้อยแล้วมันลงยำ จะถือเลยเนาะ จะถือบ่
เชียร์แต่ตัวเฮียแต่กระพริบนะอย่ามาถือ
บ่
ถ้าซื้อนะปลามันลาย มันลายได้หวังตัวนี้แม่มันน้อย
แม่น อ่ะมึงไปคุยอ่ะ
เอาเลยนะ
มื้อหน้าเพิ่นเราก็บ่กิน
บ้านหนึ่งจำ
คม
กินจะเบิดจะขอบ คนเจียเมื่อ
ๆโอ้
บักอันนี้จะมากินโล่แต่แท้
โลดแล้วมันกินข้าว
<laughs> บ่ เข้าไปละลายขาบมาเดียวเบิด นี่หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันลงไปยามมองนะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เป็นผู้ลงดอกอันนี้หัวหน้าเพิ่นเป็นผู้ลง
ว่าเนี่ยก็ว่า
เจ้าของอันนั้นมอง ส่วนเฮาเป็นผู้ให้กำลังใจเพิ่นอยู่พังนะ สิถือหรือจะได้ก็ท่ารุ่นตามเบิ่งนำกันนะทุกคน โอ้ย
นั่นจับให้
นั่นได้เว้ย มีความมั่นใจไปได้เสียมอง
โอ้ มีความมั่นใจทำได้เขาท้องดิ
ทำแล้วก็ต่อ
หนูนาวหนึ่ง
โอ้ยทำได้นั่นนี่แหละโอ้ ได้ได้มาโหยห้องเลย โอ้ยแกแล้วไม่เสือใส่ตุ่มไปซิวนะทุกคน บ่นี่แหละนี่เนี่ยตุ่มมา งงมาเนี่ย มันจะถือบ่
อ๋อก็ละ
เออ
โอ้ย
เย็นบ่
อึดเท่านั้น เขาบ่ได้เฮ็ดแนวนี้
ถือบ่
โอ้
นั่นเห็นบ่
เข้าท่าอยู่เนาะ เอายังไงใส่นี่
โอ้ห่านถามอีกแล้ว
โอ้ ผ่านผ่านผ่าน
โอ้
มีแต่ป่าน่ะเด้อ โอ้
โอ้
กินอิ่ม
นี่นะทุกคน เห็นบ่ตัวบ่เชื่อเฮา
เชื่อแล้วท่านละว่าได้เลย
อ่ะแต่ว่าแต่ว่า หันออกเบิดแหละ
ตัวนี้
โอ้ไปเทออกไปเทออกแล้วใส่ไหม
อืมโอ้นอนเผา
ครับพอดีอุเด้นะ
แซ่บได้ป่านี่เด้อ
โอ้ยกันแนวมาเร็วอี
มุกบายเขาอ้อโกอืม
มุกแกงถิ่มมันก็บ่แม่นแล้วเว้ยมันก็บ่แซ่บ
ใส่ป้าเลยเพื่อเฮาเมื่อก็ได้
นั่นแม่นอีหลี
ทิมลงแน่นี่วะ
เออเฮาบ่ได้คัดไว้ดึงออกโลด
เออหูอยู่คนที่เอาน้ำมันออก
เออเดี๋ยวเอาเขามาใส่อีก
โอ้มันกินเขาเนาะ
ฮะเขาเบิดบ่ เออเบิดก็ยาโอ้
สมควรสมควร
ใส่เว้ย เบิ่ง
โอ้ นี่
โอ้
มีตัวใหญ่โอ้แซ่บปาน
ถึงเนาะ แซ่บพอแล้วปลาตัวนี้ นี่
ก้อยก็แซ่บเด้อ
เออด่าแหละแซ่บ
<laughs>
ฮะไปไปลงมาลงยามมอง
เอาไว้ กินน้ำก่อนดิ
กินอยู่นี่เลยบ่
อืมกินอยู่นี่อาบอยู่นี่แล้ว
โอ้ขี่อยู่นี่ตดอยู่นี่
เออบ่กินได้ตด
อืม
โอ้ หนาวมีหม่องไหวเว้ย
โอ้กินอยู่นี่อาบอยู่นี่เนาะ คักแล้วนะใส่หม้องก็อยู่นี่ เขาจะบอกความมัน จริงให้ตัวฟังหรือว่านี่
เนี่ย
หาตดใส่แล้วน้ำเนี่ยนี่ฮะ
<laughs> เป็นอยากหา
เฮ้
ยาแล้วตดตดใส่เฮาก็เฮากินยาดีตดเลยแล้ว
โอ้กินยาดีตดแล้ว
ยา ยาเฮากินยาดี อันนั้นคือกันแล้ว
เออเฮ็ด
โอ้เขามาหนาวกินข้าวแล้ว
เอาไปฟ้าวลงฟ้าว
ป้าไม่ยังไม่มอง
ฟ้าวลงฟ้าวเมื่อด้วย
มากมากวันนาจังเอา
มือที่หาแล้วนี่
โอ้ยใจ
สี่คืนหามือให้เฮ็ดโลดนี่
ขี้ขาดลงนะเว้ย
จะได้ไปอยู่ต่ออีกบ่เว้ย
อืม
มันอยู่ต่ออีกบ่
อยู่แล้วอยู่กูเหมาะสอน
คือที่หกเนาะ
เอาเอาจึงหกคืนโลด
โอ
แบบเมื่อตอนนี้ใครมาเตรียมเครื่องของ
้ ดังไฟไว้ถาเด้อ
ส่งเลยโลด
หนาวเด้อ
โอ้ก็ไฟแต่ว่าน่ะได้จะมาจมอยู่
หนาว
โอ้ อย่าว่าฉันว่าสี่เด้อเว้ยแม่นว่าเฮาสิบ่ลงเด้
ลงลงกันนะเว้ยอาบน้ำ
บ่หนา
เอาไป
บ่หนา
เอา ลงกันกูคนละได้
<coughs> อุ้ย ตัวบอกนี่ได้ว่านี่เฮาสิใส่เองยามเองว่าซั่น
เออ
เฮาก็บ่ได้ ผิดคำสัญญาดอก
เออหามันได้ซั่นละ
<laughs> เอาถ้าเบิ่งนำกันนะทุกคน ระวังปลากับปลาตองจะได้สิหลายกว่ากัน <laughs> นี่ได้เว้ย จักแต้มเลย
แป๊บนึงแล้ว
แต้มหนึ่งเลย โอ้ สี่ห้าเมตรนะได้แต้มหนึ่ง ได้ไร ดินถึงดินอยู่ปะ จมน้ำเลยเว้ย
ให้คนต่ำ ให้คนต่ำพยายามเหมาะ
เอ้ยมันไม่ได้ลื่นๆกันนะอย่างลื่นก็บ่เกิน
สิบเมตร
บ่เกินห้าหกเซนเท่านั้นแหละ
โอ้ย
โอ้แต่ขี้ขลาดกูเนาะ
ว่าบ่ได้แล้ว
ทุกคนนี่เขาเจ้าได้แล้วนะมินแถวนี้ ตัวนี้เป็นโพนมันเขาเจ้าตากแห้งไว้แล้วก็ลงนะ ตัวนี้ใส่มัน เอาเห็นโลด ได้ได้จักแต้มแล้วเว้ย
สามสี่แต้มเลย
ทำชีแต้มแล้วโอ้เขาจะคุมไปได้เว้ยมองบอกอย่างเงี้ยนี่ นี่เด็กคนมันนะ โอ้บอกใหญ่มันเว้ยดิ
เออคือคนมัน
เขาเจ้าได้แล้ว นี่
หมอเตาดิ
เออเฮ้ยโอ้
หมอเตาอ่ะ เอ้า
นี่ จักแต้ม
โอ้ยหลายแต้ม
นี่ทุกคน
เชื่อแล้วหมด
คนมันนะโอ้
โอ้ยทีมลงหันเนาะ
โอ้ทีมลงในโบนะ ตัวไปเนี่ยระวังเด้อ
เอ้า
ระวังเหยียบตัวนี้เด้
รู้ลงบ้านเฮาบ่ได้เบิ่ง
โอ้
นี่
โพนมันแล้วนั่น
เอาไหม
เอามาเอาสิเก็บไว้
เก็บไว้โลดนี่โพนมิ้นอะไรนี่
แม่นบ่
อื้อ
มันใช่มาแตกเว้ย
พอแล้วเขาตากเลี้ยมันปวด
โอ้
ตัวมันปวด
เอาโพนมินพระอยากได้มาเอาเด้อทุกคนนี่
ปวด
นี่ เราสิเก็บไว้นะ
ส่วนหนูกะ หัวหน้าเพิ่นขัวส่วนมองกะ
ว่ามันอาบมันพี่น้องเอ้ย
หัวหน้าเพิ่นกู้มาแล้วได้นี่
ยาชุ่ม
ถือว่าประมาณไปได้นะทุกคน ด่างนี่ถืออยู่ ถืออยู่สองแต้มนะ นี่ เออถือสามด่างนี่ นี่
ดูสิดูก่อน
ด่างนี่ก็ถือ
มักกะแท้ได้อย่าพูด ปับปับ
สี่นะด่างนี่ถือสี่แต้ม ส่วนด่างตัวนี้ถือตัวเดียวนะทุกคน ถือว่าสมควรอยู่ สมควร อย่ามาไกลอีกว่างนี่
มาดิแท้ ตึงนู่นตรงเขามันยัง หาทายชมก่อน หาทายแอบๆไหม ตอนลงกวิทนี่ค่ะเย็น นี่ว่าใส่ เสือได้ก็บ่ใส่เสือบ่ นี่ค่ะ โอ้ เราล้างออกขาวๆเนาะมันเป็น
สางมองแล้วเป็นที่เรียบร้อย เบิ่งป่าได้จักโต สองสี่ห้า สองสี่ห้าพอดีสิบโตนะมองสามด่างโอ้ยตายจากจูดถิ่มขนาดนี้
นี่จะเป็นลายด่าง
อุ้ย
โอ้ตัวเปื่อนตะกี้
เอาเอา ใส่รถเอา ขี่มันเมื่อให้ผู้เฒ่าผู้โอเขา เขาเป็นเลือกหรอก ขี่อยู่แต่เมื่อคืนนี้เนาะ แต่จะถือเคียงมาจะโบ้ บ่ได้ซ้ำ ฮะ ทำสิกินเขานอนแล้วก็กินนอนแล้วก็กิน โอ้ย
ซึ่งเป็นโรงเรียนโอ้ เมื่อนักสิเข้าโรงเรียน เรียนปสองอันสาวตัวเองสอน มันได้บ่เห็นไปโรงเรียนมันนำเด้ มันงานให้แม่ฟังไปไสมันก็บ่เห็นไปโรงเรียน
อืม
ออกมากินบักม่วงแถทุ่งนาพุ่น
กลัวนี่แหละจะได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางเลยเนาะ
เออ
มันกะใส่กระสอบหิวเอา เฮ้ยเฮ้ย เด้อไปเด้อเก็บของเมื่อเด้อ ฮะ เก็บบ่ครบ น้ำเกาะบ่นี่เรียกว่าเขาครบมัน เอาหาเลย โอ้นี่บ่ปลาที่มันถืออันนั้นเฮา
อืม
โอ้
อืม รสชาติ
เป็นจังได
มันมัน
โอ้
แซ่บกว่าปลาตัวอื่นอีก
อืม
อืม ครับ
เอาทุกคนบัดนี้เฮาก็สิเก็บเครื่องเก็บของ เดินทาง
ได้เวลาหาพักผ่อนแล้ว
เมื่อนะบัดนี้ได้เวลา เคลื่อนที่
เวลาคืนนี้มันส่งกลับบ้านเลย
ได้เวลาไปหาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียแล้วนะบัดนี้มันหลายคืนเลย ย่านเขาคิดฮอดหั้นนะเอ้าบัดนี้
พักผ่อน
เฮาเก็บเครื่องเก็บของแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ สิพากันเมื่อได้บัดนี้ เฮาก็อยู่ป่าจนเมื่อยพุ่นแหละ
อิ่มนะ
สี่คืนห้ามื้อนี่คือสิบ่มีผู้ใดนอนถึงปานนี้ดอกคือสิมีแต่จุบ่ค่อยนั่นแหละเขตนี้นะ เอ้าแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคน มีแต่ขอขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมโอเค ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ